เอาแล้วเอาแล้ว เนี่ย ทั้งพี่ทั้งน้องมาแล้วครับทั้งพี่ใหญ่คันเขียว น้องเล็กคันส้มนะครับนี่มาดูเถ้าแก่เอาลงนะ นะครับนี่ รถสามตันครับน้องเล็ก มาดูเอาลงสิบล้อครับจะเสียวหน่อยนะครับพี่น้องถ้าคนไม่เคยเอาลงนะครับ ดูเถ้าแก่ครับ ไอเรายังเสียวเลยพี่น้อง นะครับเนี่ย นะครับโอ้ เกียร์ว่างครับเนี่ย มาคนเดียวครับเถ้าแก่นะครับจัดเองลงเองนะครับ โอ้ เห็นแล้วยังเสียวครับ น้องแก ทำง่ายเลยครับพี่น้องนะครับ ด้วยประสบการณ์ความเคยชินเนาะนะครับ ดันไปแล้วครับผลักไปแล้ว ผลักไปแล้ว ผลักไป ดูครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินออกมานะครับเดี๋ยวพี่เดียวก็เข้าต่อคันนี้ต่อเลยนะครับวันนี้เรียบร้อยครับเอารถมาส่งอย่างเดียวครับเถ้าแก่เรา นะครับ ลงไปประจำหน้างาน นะครับอย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดติดตามไอ้ต้าเมคโครสเมืองด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้นะเป็นการเอาลงคูโบต้าสามตันจากเทรลเลอร์นะครับพี่หลงนะครับสวัสดีครับ